เอกาสสัตสหัสสานินามา เตสังธัมมัญจะสังฆัญจะอาทะเรนะนะมามิหังนะมะการานุภาเวนะหันตุวาสัพ อุปันทเวอเนกาอันตรายาปิวินาศ ตุเสสโตสัมพุทเทนะอุตรสเตอาตจัตตานิสสหัส วิสติสัตสหัสสานินามามิสิรสา หังเตสังธัมมัง จาทะเรนะนะมามิหังนะมะการานุภาเวนะหันตุวาสัพเพอุปัน อเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอเส สาธุ นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตปิทนะโม สังฆาสาภิวิสุทธสีลเมธิโตนะโมโอมาจยามาตัสสะรัตนัง สัสสะทุกังนะโมโอมะกาติตาสตาสวัตถุตยาสปินะโม ปภาเวนะวิภาจันตุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวั ปทานโมการัสเตเชนะวิธิมิโห มิ เตชะวา เสวนาจะพาลานังปฏิตานังจะเสวนาปูชา ชนิยานังเอตัมมังคลโมตมังปฏิรูปเตสวาโสจะโภเมจะกตปุญญาตาอันตสัมมาปณิทิจะเอตัมคลโมตมังคลาบุสัจจันยสิปัญจวินโยจะสุสี สุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลโมตมังมาตาปิตุปา นังพุทธคารัสสังฆโหอนาคุลาจะ ธัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังกานันจะธัมมจริยาจะยาตกานันจะสังฆโห จาริธัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามา นาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุติจะกตัญญูตากาเลนะธัมมัสวนังเอตัมมังคลมุตตมังคันติจะโสวจาสตาสมนานัง สนังกาเลนะธัมมาสากัจจาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพรหมจริยังจะอริยสัจจังตา นิพพานสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยาสนกัมปติอโศกังวิรชัง เอตัมมังคลมุตตมังเอตาติสามิกตวานัสสัพพะธัมมปราชิตาสัมมาโสภิกาชันติตัง สัมมังคลมุตตมัง
อีกประมาณ สิบนาที ได้แต่ก่อนมาแรกในเจริญกรรมฐาน ก็ได้เดินจงกรม เจริญสติในการเดิน เป็นระยะเวลาครึ่งชั่วโมงก็มานั่งอีกครึ่งชั่วโมง เป็น หนึ่งชั่วโมง การสุขตามมาครับ ธรรมะครับ นั่นสังขาร ธรรมดาเป็นสังขารเนี่ย มันก็เจ็บปวดธรรมดา ก็มันปวดแล้วรู้ว่ามันปวดปวดหนอปวดหนอ เอวมันปวดนะให้เอาเอวมาทำไม มีอะไรก็ผมไม่ได้ มันคือ ธรรมะปรากฏคือความทุกข์ความทุกข์ในสังขาร ไม่มีใครล่วงพ้นความทุกข์นี้ได้ เพราะเรามีกาย มีกายเกิดมาแล้วสภาวะ การเปลี่ยนแปลงของกายก็คือความแก่ชรา คือความแก่ชราปรากฏ ความแก่ชราปรากฏมาจากแก่ชรานี่คือนั่นแหละความทุกข์ ความทุกข์ด้วย โรคภัยไข้เจ็บความทุกข์ด้วย สังขารที่แก่ชรา อันนี้คือความเป็นสัจธรรมความจริงสังขาร มันก็ต้อง ยอมรับ ต้องยอมรับ ยอมรับสภาวะความเป็นจริงเช่นว่า รู้ว่ามันปวด นะครับเป็นจิตที่ไปรู้ปวดจิตที่ไปรู้อาการปวด จิตที่ไปรู้อาการปวดนั่นคือวิปัสสนา รู้ว่าปวดหนอปวดหนอจิตก็ไปรู้ว่าปวด มันปวดแล้วก็วางแค่รู้เฉยๆก็วางอย่าไปยึดติด แต่ยึดติดปวดหนอของกู เป็นถือเป็นตัวตัวของกูของกู ถ้าไปยึดแล้วไม่วาง มันก็กลายเป็นการมีตัวตนขึ้นมา เราก็ละตัวตนไม่ได้ก็ เห็นว่าเป็นของ ของของกูตัวกูของกูละไม่ได้ก็ มันจะกลายเป็นการยึดมั่นถือมั่น ท่านบอกให้พิจารณาดูตามสภาวะความเป็นจริงของสังขาร แม้แต่สังขารที่เราอยู่อาศัยก็ตาม กับสังขารที่ เราไม่ ไม่ใช่สังขารที่เป็นใจครองก็คือรถราบ้านช่อง สังขารเราเป็นจิตมีใจครองคือมีจิต รถคือสัตว์มีจิตครอง ก็ต้องอยู่ในสภาวะ เช่นเดียวกันกับสังขารที่มีใจครองเช่นบ้านเรือน บ้านเรือนรถรา ก็มีการเปลี่ยนแปลง มีการเปลี่ยนแปลงเสื่อมสภาพ คำว่าเสื่อมสภาพด้วยนะ แต่ก่อนก็เด็กๆก็ไม่ค่อยเจ็บปวดอะไรพอเริ่มอายุเยอะความเสื่อมสภาพ ย่อมปรากฏแก่ทุกสังขาร สภาพ นั่นคือความชรามันปรากฏแก่ทุกสังขารไม่ว่าจะเป็น บ้านเรือนรถราก็ตาม มันปรากฏชัด นั่นสิ่งที่เราทำได้ก็คือยอมรับ คือ มีสติกำหนดรู้ว่าสภาวะความเป็นจริงของสังขารทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็น สังขารที่มีใจครองมนุษย์และสัตว์สังขารที่ไม่มีใจครอง บ้านบ้านเรือนรถราบ้านเรือนก็ตามเสื้อผ้าของก็ตาม มันก็ตกอยู่ใน สภาพที่ เหมือนเหมือนกันคือ ไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ สุดท้ายก็ความเป็นอนัตตา ให้เราพิจารณาเห็นพระไตรลักษณ์ ให้พิจารณาเห็นทุกอย่างเป็นพระไตรลักษณ์ เมื่อเราพิจารณาเห็นทุกอย่างเป็นไตรลักษณ์ได้เราก็วางใจได้การที่เราจะสูญเสียสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปในขณะที่เรา รัก รักมาก รักมากพอใจมาก เมื่อเราสูญเสียสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปมันมันก็จะไม่ทุกข์มาก ถ้าเรารู้ ความจริงสิ่งนั้น เมื่อเรารู้ความจริงสิ่งนั้นแล้วสิ่งนั้นที่ เราจะพลัดพราก จากเราไปเราก็ไม่ทุกข์ไม่ทุกข์มาก รถก็ตาม สิ่งของใดก็ตามที่ เรามีความชอบมีความรักชอบพอใจ ก็ เราก็ต้อง เตือนใจตัวเราเองว่า สิ่งที่เราชอบมากที่สุด ทุกอย่างที่เราชอบ ล้วนแล้ว มีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ในที่สุด ไม่คงทนถาวร เกิดขึ้น ตั้งอยู่และดับไป ที่สุดแม้แต่ตัวเราเอง แม้แต่ตัวเราเองซึ่งเป็นสิ่งที่เรารักมาก เรามองเห็นมากแต่สุดท้ายก็มีการเปลี่ยนแปลง มีชราปรากฏ มีความทุกข์เจ็บไข้ได้ป่วยปรากฏ สุดท้ายก็มีความตายปรากฏเช่นเดียวกัน และเราก็ต้องมีการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ ทั้งหลายทั้งปวง เช่นเดียวกันเพราะเราดำเนิน ชีวิตด้วยการกระทำด้วยกรรมของตัวตัวเอง กรรมของแต่ละบุคคลจะส่งผล ให้แต่ละบุคคลนั้น ไปสู่ สิ่งที่ ชอบสิ่งที่ชัง หรือเราได้ทำตาม ตามความประพฤติของตัวเองการกระทำของตัวเอง ดังนั้นเมื่อเรารู้ว่าการกระทำนั้นเป็นสิ่งที่ วางแผนกำหนดชะตาชีวิต ของแต่ละบุคคล เราก็ดำเนินชีวิต ในทางที่ถูกต้องดำเนินชีวิตไปในทางที่ เหมาะที่สม ที่อยู่ใน ศีลธรรมที่ไม่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมือง ที่ไม่ผิดต่อศีลธรรมอันดี ตั้งใจดำเนินชีวิตไป ถึงการกระทำของเราจะไม่มีความเจริญ ในทรัพย์สมบัติอะไรมากมายแต่เรานั้นดำเนินชีวิตไปด้วยความ บริสุทธิ์ ด้วยความ ที่ มีคุณธรรมจริยธรรมการกระทำของเรานั้นก็จะมีความปีติเบิกบานในการกระทำของตัวเอง จะทำสิ่งใดจะไปที่ไหนก็มีความแคล้วคลาดหาทุกที่ ทุกสถานเพราะการกระทำ ของตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง กับขนบธรรม อันนี้ก็เป็น แนวทางหนึ่ง แต่ถ้าในวันใดที่เราเดินผิด หรือดำเนินชีวิตไปในทางที่ผิดที่พลาด การกระทำของตัวเองทำให้เกิดความเศร้าหมองในจิตในใจ มันก็จะ ตรงกันข้ามเลย คือจิตก็จะเศร้าหมองถึงจะมี ทรัพย์สมบัติมากมายเพียงใดก็ตาม ก็รักษาจิตที่เศร้าหมองนั้นไม่ได้ แล้วก็รักษาไม่ได้ขึ้นอยู่กับการกระทำของตนเองคือ ปฏิรูปะ เปลี่ยนแปลงปฏิรูปตนเองใหม่ ให้อยู่ในศีลธรรมคือสร้างกุศล ให้มากบำเพ็ญกุศลให้มากเพื่อที่จะไป เบียดบัง บาปอกุศลที่เกิดขึ้นในจิตใจแล้วให้มัน อย่าส่งผลเร็วขึ้น หรือให้เรามีจิตที่ ได้ระลึกนึกถึงแต่สิ่งที่เป็นกุศลในการกระทำของเรา สืบไป อันนี้ก็เป็นแนวทาง ในการดำเนินชีวิตทุกชีวิตย่อม จะมีการก้าวผิดพลาดไปบ้าง แต่เรามีโอกาสเสมอที่จะดำเนินชีวิตไป ด้วยความที่ถูกต้องและดีงาม ขึ้นอยู่กับสติของเราด้วยขึ้นอยู่กับการกระทำของเราที่จะ มีปัญญาพิจารณา บาปบุญคุณโทษหรือประโยชน์ กับประโยชน์ในปัจจุบันกับประโยชน์ในอนาคต ต่อไปข้างหน้า เพื่อที่จะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตต่อไป ดังนั้นก็ขออนุโมทนากับเราท่านทั้งหลาย เราถือว่า เป็นผู้สละมาจากข้างนอกมาอยู่ข้างใน ญาติโยมก็เป็นการสละจากความสุขสบาย จากการฟังมนต์ฟังเพลงของต่างๆถือโอกาสมาได้มาทำวัตรสวดมนต์มาเจริญสติภาวนา เพื่อเป็นการสะสมทรัพย์เป็นอริยทรัพย์ ต่อไปข้างหน้า เพื่อให้เรา ให้ ทำจิตของตัวเองให้เข้าถึงพระรัตนตรัย ทำจิตของตัวเองผ่องใส ปราศจากเครื่องเศร้าหมองมีราคะโทสะโมหะเป็นต้น เรานั้นจงตั้งใจรักษาเก็บไว้ ระลึกนึกถึงตอนไหนก็มีความ สุขมีความเป็นดีเบิกบานในการกระทำของตัวเอง ดังนั้นจง แบ่งบุญกุศลให้กับ เปตญาติที่ล่วงลับไปแล้วให้เขาเหล่านั้นจงมีความ สุขมีความเป็นดีเบิกบานใจในการกระทำของเราด้วย กราบครั้งอนุโมทนาให้กับเทวดาอารักษ์ ทั้งหลายทั้งปวงเจ้าที่เจ้าทางก็ตามเจ้าคุณและผู้ใจบุญเจ้ากรรมนายเวรก็ตาม ให้เขาเหล่านั้นจงมีส่วนบุญกุศล ถ้าได้รับทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์ถ้าได้รับสุข ก็ขอให้สุขยิ่งขึ้นไปจงตั้งใจแผ่เมตตาพร้อมกัน
อะหังสุขิโต โหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อะหังนิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์อะหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อะหังอัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษากายวาจาใจให้พ้นจากความทุกข์ภัยทั้งปวงเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวรา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อาพยาปัชชา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อาเนคา จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิดท่านทั้งหลายที่ท่านได้ทุกข์ขอให้ท่านมีความสุขท่านทั้งหลายที่ท่านได้สุขขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เกิดเป็นชาลาภุชะที่เกิดเป็นอัณฑชะที่เกิดเป็นสังเสทชะที่เกิดเป็นโอปปา จงมารับเอากุศลผลบุญให้ทั่วทั่วทุกตัวสัตว์เถิด ขอเดชะตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยรักเคยชังแต่ครั้งไหน ขอให้ได้บุญกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัญ ขอให้ท่านได้กุศลและผลบุญที่ปู่ย่าตายายทั้งหลายนั้น ขอให้ท่านได้กุศลผลบุญโน้น ทหารตำรวจตัวแทนใครจงได้บุญ ช่วยป้องกันศัตรูภัยได้บุญนี้ สำหรับท่านหมั่นปฏิบัติวิปัสสนา ขอให้พาได้พบสุขทุกวิถี ประสบพบนิพพานของยามุนี ในชาตินี้มีมรรคผลทุกคนเถิด บุญกุศลที่ได้ทำในครั้งนี้ จงสำเร็จเป็นปัจจัยและนาที ให้ชาตินี้พ้นกิเลสต่างๆหากมีสำเร็จพระอรหันต์ตัวของฉันอย่าได้พบความขัดสน ความรวยเทพและสวรรค์จงบันดล ให้เลิศล้นทรัพย์ยศปรากฏมี ความไม่มีอย่าบังเกิดกับตัวฉัน ทุกสิ่งสรรพร้อมบุญคุณราศี คนใจบาปอย่างช้าไร้ปราณี จงหลีกหนีให้พ้นคนใจงามยามสิ้นคุณค่าน้อยค่าน้อย หากประมาทขาดสติวิปัสสา ขอเทวาอารักษ์บันดาลโปรดประทานสติมั่นแก่ฉันเถิด
อิมินา
ปุญญกรรมเมนะอุปัชฌายาคุณุตตรา อาจาริโยปการาจะมาตาปิตาจยาตกา สุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจา รามนาราจะอินทาจะโลกคาราจะเทวตา ยาโมมิตามโนสาจะมาจันตาเวริกาปิจา สัพเพสัตตาสุขีโหตุปุญญานิปตตานิเม สุขังจะติวิทังเปตุปิปังปาเปตโมมะตัง อิ นาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะ ขิปาหังสุลเภเทวตันุปาทานเจตนัง เอสังกาเนวินาธัมมายาวนิพพานโตมะมัง นาสันตุสัพพทาเยวยังตชาโมภะเวภะเว อุสุจิตังสติปัญญาสันเลโควิริยัมปินา มาดาลพันตุโลกาสังกาปุญจวิริเยสุเม พุทธาธิปวโนนาโถธัมโมนาโถวรุตตโม นาโถปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโรมะมัง เตโสตมานุภาเวนะ มาโลกาสังฆพันตุมา สัพพะโรควินิโมโตสัพพสังตาภวาจิโตสัพพเวรมติตันโตเนตุโตจตุวังภวสัพเพติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง